สวัสดีครับ อยู่ในเกมศึกชิงปราสาทนะ มันมีโหมดใหม่เข้ามาในส่วนนี้ เออผมยังไม่เคยลองเล่นเลยนะ ก็เลยจะมาลองดู ก็เลยเอออัดคลิปสักหน่อยก็แล้วกัน อันนี้มันคือให้เราลงไปสู้กับไอ้ตัวเนี้ย เมื่อกี้ผมอ่านไอ้รายละเอียดมาแล้ว อ่านอ่านสั้นๆอีกทีละกัน เผื่อคนบางคนขี้เกียจอ่านนะ ก็คือเขาบอกว่าเราจะสามารถเข้าโหมดสู้โหมดนี้ได้สองครั้งต่อวัน แต่ว่าสามารถใช้เพชรเพิ่มได้อีกสองครั้ง แล้วก็การท้าทายฮีโร่เออมหากาพย์เนี่ย จะเป็นการไล่ระดับจากจากง่ายไปไปยากใช่ไหมคือตอนแรกเนี่ยมันก็จะง่ายๆ แล้วก็น่าจะมีหกระดับแหละเท่าเท่าที่ดูนะ ประมาณนี้ แล้วก็ จำนวนครั้งของการท้าทายเนี่ยจะไม่ลดลงถ้าเราสู้แล้วเอาชนะได้ แต่ว่าถ้าแพ้เนี่ยมันก็เสียเสียไอ้จำนวนครั้งที่เข้าไป แต่ว่าเลือดของฮีเลือดของไอ้ตัวศัตรูเนี่ยมันก็จะเหลือเท่าเดิมตอนที่ ตอนเรียกตอนที่เราแพ้ แล้วก็เขาบอกว่าก่อนเข้าท้าทายเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เพชรเนี่ยในการลดความสามารถของไอ้ตัวศัตรูเราเนี่ยลงมาได้ นะแล้วก็เขาบอกว่า skill ของ Warden เนี่ยไม่สามารถใช้ได้ในกิจกรรมนี้ นี่ก็คือ skill ของมันเนี่ยมีสาม สามอันอันนี้นะมี skill มีเหรียญแล้วก็เป็นอุปกรณ์ เออ skill รองเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูทีละอันอันนี้มันก็จะ รู้สึกว่า จะเพิ่ม damage เพิ่มสุ่ม damage เพิ่มขึ้นมา รู้สึก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง เมื่อกี้ผมเข้ามาเช็คดูหน่อยแล้ว เอ่อ เท่าไหร่นะเนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของของเลือดนะ ส่วนไอ้อุปกรณ์เนี่ยเขาใช้เป็นอันนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปหาดู อันนี้ อ่า เขาบอกว่ามันก็จะเพิ่มความเร็ว ตัวนี้จะเน้นเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันจะ stun ด้วยที่เลเวลห้าเนี่ย ดังนั้น เออ ฮีโร่ที่เราเลือกเลือกไปสู้เนี่ย น่าจะเลือกตัวที่กัน stun ได้นะ จริงๆก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกัน อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตีเร็วปกติ อ่ะเดี๋ยวไปลองดูเลยละกัน ก็ผมไม่รู้ว่าจะจะใช้อะไรดีนะ ผมผมไปเจอ ผมว่า เออ ผมไม่ค่อยมีตัวใหม่ๆเลย <laughs> แล้วจำ skill แต่ละตัวไม่ค่อยได้ด้วย แต่ที่คิดไว้เมื่อกี้นะ คือว่าจะเอาตัวปีศาจ ไปลองดู เพราะว่าตัวเนี้ยเท่าที่ผมอ่านมาเมื่อกี้นะ มันไม่ได้ มันไม่ได้การ stun นะ น่าจะนะใช่ไหม เขาบอกเนี่ยมันการแค่ในส่วนของการถูกใบ้ แล้วก็สถานะจากไอ้อัศวินเมธ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้การ stun แต่ว่าตัวมันมีฟื้นฟู ดังนั้นถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงหรืออะไรสักอย่างเนี่ย skill รอง skill หลักอะไรได้ที่แบบ ทำให้มันฟื้นฟูน้อยลงเนี่ยก็น่าจะดีนะ แต่ว่านี่ตัวผมไม่มีนะ เดี๋ยวผมกัดอันนี้ใช้อันนี้ เออปีศาจเนี่ยมันไม่ได้การ stun ตอนแรกแต่ว่าถ้ามันแปลงร่างเนี่ยมันการสถานะใช่ไหมแล้วก็ มันจะมีอันเนี้ยผมคิดว่าตัวนี้มันไม่ได้การ stun ถ้าเรา stun มันก่อนเนี่ยเรา stun รัวๆเนี่ยน่าจะดีเหมือนกัน เผื่อจะได้นะก็เอาไปลองดูเลยละกัน ดูได้ไหมเนี่ย <laughs> ลืมใส่สัตว์เลี้ยงด้วย ตีมัน อ่า stun เอาโดน stun ทั้งคู่ อ่าผมว่าน่าจะ stun ยาวเชื่อป่ะเนี่ยเห็นป่ะ stun ยาว เฮ้ยได้ผลได้ผลเฮ้ยเฮ้ยอย่า โอเค อ่านี่แค่เลเวลหนึ่งเองนะ <laughs> เมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้มันตีเราแรงเนี่ยเพราะว่ามันหลุดมาแป๊บเดียวอ่ะมันตีเราเกือบตายอ่ะ อ่ะไปต่อเลยละกัน เดี๋ยวผมจะไว้ลดตอนที่แบบเราจะสู้ไม่ค่อยได้เออลืมไปว่าเราลดได้เนี่ยตอนที่เลือดมันต้องเต็มนะถ้าเลือดมันไม่เต็มเนี่ยเราน่าจะลดไม่ได้เท่าที่อ่านกติกาเมื่อกี้ อาจจะไปลองดูอีกรอบใช้ตัวเดิม ผมมีคืนชีพ เลเวลสองเอง ถ้าเซตมันดีๆอาจจะได้แต่อันนี้ลงครั้งแรกนะก็ลองลองดูนะ stun มัน ไม่ ยังไงอ่ะเฮ้ย เอาเราแปลงร่างละเฮ้ยแพ้ว่ะ เฮ้ยมันไม่ stun เลยสักครั้งอ่ะเมื่อกี้นะ ปกติแล้วถ้าเรา stun อยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราตีมันสามครั้งมันควรจะต้องติด stun หนึ่งครั้ง แย่แล้วจ้า <laughs> เริ่มมาก็แค่เลเวลสองก็สู้ไม่ได้แล้วสงสัยไปไม่รอดแต่โอเคผมแค่ลองดูเฉยๆนะ อ่ะไป ถ้าเอาให้จริงคุณจะใส่ของให้ดีกว่านี้คุณจะใส่สัตว์เลี้ยงด้วยคุณจะใส่เออ skill รองที่ดีกว่านี้นะผมเอาคืนชีพมา อ่ะไป มันต้องติด stun สิ อ่าถ้าอย่างเงี้ยน่าจะยาวอ่ะน่าจะยาว นี่ถ้าผมเอาตีเร็วมาน่าจะดีนะตีเร็วแล้วให้มันตีเร็วกว่านี้โอกาสที่ stun ก็จะเยอะขึ้น อ้าว โดนอะไรอ่ะสะท้อนเหรอ ชิบหายแล้ว <laughs> อะไรวะไม่ได้อ่าน skill ไม่รู้อะไร เอ้านี่มันเปลี่ยนเถอะเอ้ยผมไม่รู้ผมไม่ได้ดูผมนึกว่ามันเหมือนเดิม คือ skill เอ้ยเหรียญที่มันใส่เนี่ยมันเปลี่ยน อ๋อเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนทุกอย่างเลยเราไม่ได้เช็คไง อ๋อโอเคโอเครู้แล้ว ก็คือเพิ่งลองครั้งแรกผมไม่รู้ว่านึกว่าจะเหมือนเดิมไปตลอดซะอีกแต่ว่าเลเวลเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วไม่ใช่นะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ๋อเออก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะเราจะได้มานั่งคิดว่าเออเราควรจะทำยังไงกับไอ้พวก skill ต่างๆพวกเนี้ย อันนี้ก็จะมีสะท้อนใช่ไหมใช้วิธีเดิมไม่ได้แล้ว เออเออโอเค แต่ว่าหมดแล้วอะ สามารถซื้อจำนวนครั้งได้ ใช่ไหมสี่สี่ร้อยเหรียญเอ้ยสี่ร้อยเออเพชร อุ้ยแพงว่ะ อ่าแต่ว่าผมไม่ซื้อละกันเพราะว่าไม่ได้เออไม่ได้เตรียมตัวอะไรมานะ เดี๋ยวค่อยไป มันต้องค่อยๆนั่งคิดอะว่าไอ้ skill ต่างๆเหล่านี้เราควรจะหาตัวอะไรมาสู้ ควรจะใส่ skill รอง skill หลักอะไรพวกนี้อะไร นะสำหรับคลิปนี้ก็แค่มาลองให้ดูเฉยๆไปแล้วสวัสดีครับ